ครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องยามมื้อเช้าครับ หลังจากฝนตกฝนลงมาว่านพี่น้องเอ้ยครับ คือหนึ่งเตียวอื้อเนี่ย มาเลาะเบิ่งยามมื้อเช้า หาเลาะเบิ่งแมงดาครับ บัดนี้ปล่อยไข่หนึ่งพุ่นพี่น้องเอ้ยครับ งุ้มกันครับ ลงแห้งมาเลยพี่น้อง หาเขาป้อมหมา ลองเปลวพี่น้องแห้งมาเลยครับ แมงดาพี่น้อง นี่ไข่มันเด้อพี่น้องนะไข่แมงดาครับ หนึ่งตัวพี่น้อง ไปรอเพิ่งกันครับ รอเพิ่งได้มีต้นไม้ต้นไหลพี่น้อง อันนี้ไข่หนึ่งพี่น้อง ยองไปเอาครับ ไปแห้งบ่ได้แมงติดตื่น ไปเห็นต่อยพี่น้องตัวนี้ครับ ตัวนี้งุ้มประทันครับ ใส่บู เร็ว ตัวได้บ่ได้เขาก็จ้องไว้พี่น้อง ตัวได้บ่ได้ไปกับป้ายนี่ครับ เอาวิ่งมาสอนเนาะ มันเร็ว ตัวนี้เร็วครับ ตัวนี้ทางหนึ่ง ไม่กี่ดีเลยพี่น้อง น้ำโยกเนี่ยมัน บ่ทันมันครับ ทางหนึ่งเพิ่นว่าไข่แมงดาถ้ามันไข่สูงๆนี่มันติผลสิลวงบ่นะ นี่ทันบ่ ตัวนี้บ่ทันอีกพี่น้องเอ้ยตัวนี้เลยครับ ท่านต่ำ โอ้ย พลาดสองตัวเลยพี่น้อง เอาพลาดมันนี้ครับ ตัวใดบ่ได้กระจงไว้ครับเอาบีมาสอนเอา ไปเพิ่งกันเรื่อยๆครับ พูดนี่แค่หนึ่งพี่น้อง ลุ้นกันอีกครับ เพิ่งว่าได้บ่ตัวเนี้ย ท่านบ่ได้ก็ตัวเบี้ยมาสอนเอาล่ะพี่น้อง เรียกว่าสจันเลย ทอดไปแล้วบุ ปัดแปดมาเดียวแล้วครับ ไปปล่อยเขา ขาดเราสามหั่งแล้วพี่น้อง บ่ได้ก็จังบ่เอาครับ ไปลอยเบิ้งห้างไหมครับ ห้างนี้จงเหนียวก่อน มาเบิ้งห้างนี้พี่น้องผาดบ่ผาดครับ นี่ตีนคู่ เห็นตะไคร้พี่น้องเอ้ย แม่เพิ่นเร็ว ไปหอดไสเหรอวู เลือดจ่อยครับ เอาวิ่งมาสอดเอาตัวนี้ เอาไว้นี่ก่อนครับ ทางไหนบ่เห็นก็เอาไว้นี่ก่อน หาเบิ่งฮังใหม่ไปครับ สามสี่ฮังเราพลาดอยู่นี่ เนาะ งุ่มสามสี่ฮัง พลาดหมดสองฮัง ได้ฮังเดียวครับ มาพ้อฮังหนึ่งมื้อนี้ เอาหวิงนำเลยครับ ขอเอาหวิง ไปเบิ่งนำกัน ตัวนี้สิพลาดบ่พลาดพี่น้อง คือไม้จีดีกันครับ ผมว่าคันแมงดาไข่สูงนี่ ฝนสิลวงบัดนะ เอาเดี๋ยวครับบัดเนี้ย ลุ้นกันครับ เอาหวิงสอดเลยบัดเนี้ย เรียบร้อยพี่น้อง ต้องเจอหวิงครับพี่น้องเอ้ย เป็นไงครับ งุ้มมาได้ ต้องเอาหวิงสอดเอาครับ เอา นี่มันเหลือสองตัวแล้วครับ ให้รอไปเลยกันครับปะเนี่ย โอ้ ดีข้างพี่น้อง ขาดหวิงยังเฝ้าพี่น้องเอ้ย ใส่ตำบู ขนาดหวิงยังเฝ้าพี่น้อง เอา เบิ่งอีกข้างนี้ครับ ข้างนี้จะอยู่ปะ ข้างนี้บ่อยู่พี่น้อง แตกไข่หรอครับ เบิ่งอีกข้างนี้พี่น้อง สามฮังกันเลยครับ โอ้ย ข้างไหนก็มีตาของเฝ้าเนาะ พดไม้หลายพี่น้อง พดไม้กันหลาย เนาะ พอได้ก็บ่มันละ หาไม้ไปเรื่อยครับ เลาะหาเบิ่งกันไปเรื่อยจังซี่ล่ะพี่น้อง พูดอีกครั้งหนึ่ง จะไข่แมงดาครับ จังสิสอนได้บ่ได้ดอก พดไม้หลาย เนี่ย ตอนก็บ่ถือก เอา หาไปเรื่อยครับ ครับพี่น้อง หลังจากมางมเที่ยวหนึ่งบ่ได้ครับ ต้องงมดิงพี่น้อง สอนตัวบ่ได้แล้วครับพี่น้อง ยี่นี่สองตัวครับ ลุ้นนำกันครับ มันก็ได้สองตัว พลาดหลายตัวพี่น้อง พลาดสามสี่ตัวเหมือนครับ เบิ่งมันจะได้บ่ตัวเนี่ย มันเก่าแล้วพี่น้องครับ เพราะว่าห้างมันเฮาบ่ทันได้แตะต้องมัน ลุ้นกันครับ เรียบร้อยพี่น้อง <laughs> แมงดาได้พี่น้องนะ ตัวนี้ตัวเถิกครับ ตัวเถิกที่เฝ้าไข่ ตัวแม่ที่ไปหาตำปั้นต่อพี่น้อง แมงดา แมงดา สามตัวแล้วครับ เบิ่งห้างนี่นำกันมาเนี่ยพี่น้อง ห้างพาดมันเศร้าแล้วครับ นี่ไม่กี่ดีหน่อยๆ เฟี้ยงมันนี่เห็นบ่ เฟี้ยงขึ้นหลายแท้ เรียบร้อยพี่น้อง ตัวนี้ก็ตัวถึงแล้วพี่น้องนะ ตัวนี้แมงดาเถิกครับ สี่ตัวแล้วครับ หมานมันแล้วสี่ตัวแล้ว เฝ้าไปบ่เป็นหน่อยหน่อยตัวไปเนาะหมองน้ำมันเป็นหญ้าหกๆเป็นเฟี้ยงหกๆมันเฝ้าครับ ตัวนี้น้ำตื้นบ่เฝ้า สี่ตัวพี่น้อง ไปเบิ่งหมองบดอีกสองห้างครับ สองห้างที่เอาบ่ได้มื้อเช้านี่ ครับพี่น้อง หลังจากเขา เสาได้สองตัว มาบ้านนี้ได้อีกสองตัวครับ หาเก็บหมอง งุ้มบ่ได้ครับ ตัวนี้จักจะได้บ่ได้ ว่างามไหมมันสูงพี่น้อง ผลว่าแมงดาไข่สูงนี่ ฝนสิมาได้พี่น้องนะ ฝนจะบ่ถิ่มส่วงครับฝนสิมาตลอดครับ สูงอยู่ปลายต้นม่วงสร้างพี่น้องเอ้ยครับ เบิ่งสิได้บ่ตัวนี้ ดูนำกันครับ บ่ทันจ่อยพี่น้อง น้ำเลิกแล้วเนี่ย โอ้ย ท่านจ่อยพี่น้องเอ้ย ตัวนี้เอายากครับ บ่ได้ ตัวนี้บ่ได้ครับ ตะหั่งนี่ออกก่อนที่นี่ ใส่ระบุ บ่ได้ก็เถิงแพ้พี่น้อง ตัวนี้บ่ได้ก็ไปเอาตัวรุ่นครับ ตามมันต่อ ถึงสอนยากก็มู ไปเบิ่งตัวต่อไปครับ เป็นรุ่นตัวนี้เหมือนกันครับ จักสิได้บ่ได้ดอกตัวนี้ก็เลย อยู่ตีนหูพี่น้อง มันสอนมันได้ครับ ตัวนี้กันครับ ทันไปอีกบ่ โอ้ย กระทันเรื่องเก่าเลยพี่น้อง ต้องใส่ระบบครับ บ่ทันตัวนี้ก็เลย เร็วครับ แกได้ระบุ บ่เห็น บ่เห็นจ้อยพี่น้อง เอา มันตัวเจ้าไข่ลงไปก็เก่าแล้วครับ แล้วก็จะมาตุ่มไข่เก่าละ บ่ได้ก็เลยครับ ไว้แบบนี้ครับ สี่ตัวพอแล้วพี่น้อง ครับพี่น้อง หลังจากสอนมาก็ได้สี่ตัวครับ แมงดา นี่ตัวเถิกเลยครับ ตัวแม่บ่มี ตัวแม่บ่เอาพี่น้อง ตัวแม่ไปหาไข่ครับ ตัวเถิกนี่เฝ้าฮังเลยพี่น้องนะ สี่ตัว สี่ตัวนี่ก็หอมไก่อยู่ครับ หอมมาตัวสารทิศพุ่นละครับ นี่แหละคือวิถีชีวิตพี่น้องหาอยู่หากินไปครับ ฝนตกฝนลงมา น้ำเต็มทงทา หมองมีหมองบ่ทั้งหมองก็บ่มีพี่น้อง หน้าก็มีแน่ครับ ตัวใส่เหมือนแรงก็ติดเต็มพอรอบไปแล้วครับ ฝนแห้งทางตีนบ้านพี่น้อง ทางติดแนวบ้านแห้งครับพี่น้องน้ำเต็มหมองไปไต่อื้อมาขึ้นนี่น้ำเต็มทงทาครับท่านนี่บ่ปานใดครับ ก็พอ กี่ไทยเปี้ยพี่น้องพ่อหยาตายอยู่ครับ ผู้ไทยโหดไปแล้วครับ เอา ขอบคุณคุณพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเนาะ อนุญาตบาทคำหาอยู่หากินไปครับ เอากับบ่มีหยังหลายพี่น้องก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีชัย ความเจ็บจะได้ความไข้จะได้มี เจริญรุ่งเรืองต่อไปให้บักหนาทุกผู้ทุกคนครับ อยู่ดีมีชัย เรื่องใดปรารถนาจึงใดก็ให้สมปรารถนาได้พี่น้องนะ รักษาเนื้อรักษาตัว โรคภัยไข้เจ็บตัวนี้ก็กำลัง อยากซาไปแน่ครับ ก็ต้องได้แม็กคือเขา ยาเยี่ยวคือเขาครับพอขาดครับ เปิดโรงเรียนแล้วก็ลูกหลานก็ให้ระมัดระวังพี่น้อง เบิ่งเอาหลังจากเลิกเรียนมาแล้วก็ พิจารณาพิจารณาซ่อมลูกหลานว่ามีอาการผิดหรือบ่ผิด ปกติครับ เอาลาพี่น้องพี่น้อง ไว้แล้วมื้อพรไหมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ หอมไก่อยู่พี่น้องสี่ตัวกันเลย